สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับวันนี้มาชมคลิปนะครับผม แล้วอีกขั้นหนึ่งนะครับ สำหรับเกียร์ออโต้เครื่องดูโอนะครับผมเครื่องพันหกนะครับ คันนี้นะครับของพระอาจารย์ทางอุบลราชธานีนะครับผม นี่ครับเสร็จแล้วนะครับพี่น้องรออ่า เช็คความพร้อมติดฟิล์มนะครับนี่ของพระอาจารย์ ทางอุบลราชธานีนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจรถนะครับ อ่าพี่เป็นเครื่องดูโอช่วงนี้นะครับผมกะซีบ่ใครได้มีเขามาแล้วเด้อครับ เพราะว่ารถนะครับรัฐบาลเพิ่นต่ออายุให้รับจ้างได้อีกสามปีนะครับก็อาจจะมีเป็นรถพวกศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับที่มาขายต่อไปนะครับ ที่เป็นเครื่องดูโอเจ็ด speed หรืออ่าเครื่องดูโอเกียร์ออโต้นะครับปีสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดจะหายากนะครับถ้ามีก็จะแพงนะครับผมนะครับราคาก็จะประมาณแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดนะครับ นะครับก็ตอนนี้ผมมีรถเหลืออยู่หนึ่งหนึ่งคันนะครับผมพี่น้องเหลือเกียร์ออโต้อีกหนึ่งคันนะครับ กะราคาอยู่สิบสี่สิบห้านี่ละพี่น้องถ้าสนใจก็จองมาได้มาไว้มาไว้ได้เลยครับเด้อ นะครับ ก็รับจองอีกคันเดียวนะครับเพราะตอนนี้รถในมือมีมีอีกหนึ่งคันนะครับผม นะครับบ่บ่มีรถเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับบอกไว้ก่อนสำหรับเครื่องดูโอนะครับเพราะว่าถ้ามีก็คือพี่น้องต้องได้ซื้อรถแพงนะครับประมาณแสนหกแสนเจ็ดขึ้นไปนะครับจังจะมาเฮ็ดให้ได้เพราะว่าบ่สู้ราคานะครับ ราคามันสูงไปหลายก็ก็บ่ไหวนะครับผมนะฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะฮะเหลืออีกหนึ่งคันนะครับผมนะฮะรับจองเกียร์ออโต้อีกหนึ่งคันเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเครื่องดูโอปีสองพันสิบเอ็ดผมมีอีกหนึ่งคันเท่านั้นเด้อครับเด้อ บอกพี่น้องไว้นะครับเพราะว่า รัฐบาลเพิ่นต่อภาษีต่ออายุให้รับจ้างได้อีกอ่าจากเก้าปีเป็นสิบสองปีนะครับการรถรุ่นนี้ก็สิบ่มีมีอยู่แต่ว่าราคาจะแพงนะครับผม มีอยู่แต่ละแต่ราคาจะแพงสำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจนะครับเกียร์ออโต้นะครับช่วงนี้ ก็ต่อไปก็จะบอกใครมีสิเป็นเครื่องสามจุดแสนนะครับเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับเอามาขายนะครับ ก็สิบอกพี่น้องไว้ในจุดนี้นํนะครับเด้อนะครับสำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนะครับ อ่าเป็นคลิปที่บอกนะครับว่ารถปีสองพันสิบเอ็ดเกียร์ออโต้เครื่องดูโอนะครับผมมีก็จะมีหน่อยนะครับเพราะว่ามันรับจ้าง เลือกถ้ามีก็จะมีแพงนะครับพี่น้องเด้อนะครับมีก็จะมีแพง นะครับผมเหลืออีกหนึ่งคันในกำอ่าในอยู่ในมือนะครับผมเป็นอ่าพี่น้องสนใจก็สั่งจองเลือกมาได้เลยนะครับผม รถที่เขามาอีกสองสามหมื่นนี่แหละครับ นะครับบ่มีนะครับพ่อค้าในกรุงเทพหรือหลายๆท่านก็เริ่มเริ่มบ่ใครมีรถอ่ารุ่นนี้นะครับผมเพราะว่าเขาเอาไว้ต่ออายุรับจ้างนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวท่านเลี้ยวดีนะครับผมผมก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งข่าวๆเบื้องต้นก่อน นะครับนี่ของพระอาจารย์ทางอุบลราชธานีนะครับผมพระอาจารย์พร้อมก็ โทรมาหาผมได้เลยนะครับมื้ออื่นเด้อนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คความพร้อมให้อีกทีนึงนะครับผมนะฮะ อ่าสำหรับพี่น้องก็ อ่าติดตามเบิ่งทางช่องรถมือสองเฮานะครับผม นี่นะครับ พี่น้องนะครับเข้ามาชมกันนี่หลายนะครับเด้อนะครับผมขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี สุหม่องสุบอนกันกันเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับรถมาต่ออายุใดนะครับ พี่น้องก็สิบ่ใครมีรถมาให้พี่น้องเบิ่งเล็งๆนะครับ แล้วก็สิบ่ใครรับ อ่า มัดจำปานใดนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็เหลือเคี้ยวตัวอีกหนึ่งคันนะพี่น้องท่านใดที่สนใจก็ค่อยมาจำมากกันแล้วกันนะครับ เด้อนะครับ ผม ในราคาที่แสนสี่แสนห้าถ้าหลังจากนั้นไปก็สิประมาณแสนเจ็ดแสนแปดพุ่นนะครับ แต่ว่าก็ผมก็คืออยู่บ่ได้มาเฮ็ดขายนะครับ ราคามันสูงไปนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอามาบอกกล่าวพี่น้องนะครับ ผมมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เด้อนะครับ ผม ขอบคุณที่ไลค์นะครับ เป็นของพระอาจารย์ทางอุบลราชธานีนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณที่ไลค์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ